เอาใครโทรหา
สอง ใครโทรมาจ้า
เออเนาะใครโทรหาดูดูก่อนสิ
ปิ๊กโทรมาแน่นอนเลย
อืม
ปิ๊กลูกตะโก
เอาหายไปแล้ว ฮัลโหลอ๋อ ไม่มีเสียงเลย ฮัลโหลจ้ะมีอะไรนะ จ๋า มาพี่โทรเหรอ ไม่ได้โทรแสดง
กดมันกดไปโดน
โอเคไม่ได้รับไม่โดนกดไปโดนมากกว่าโอเคพี่อยู่ที่ห้วยระวีครับผมจ้าจ้า จ้า <laughs> กดไปโดนแน่ๆเลยอ๋อ <laughs> อ๋อ
ปึ๊บ
ครับ
โอ้โหดูเวียดจังเลย
เดี๋ยวเลย
เอ๊ะจับใครโอ้ย
เออน้องก็ค่อยลากไปครับ
ก็มีโอโมเอ๊ะมันเซฟขับเลย
ครับท่านรองเขาช่วย เอาทรายไป กั้นไอ้นั่นไว้นะครับ เอาเอาสี่อันบอกท่านรองสี่สี่ถุงบอก
ถ้าไม่พอเอาอีก
อันนี้อันหนึ่งเนาะไม่ปะ
ไม่พอก็เอาอีก
โอ้พายสวยจน ใช่เนาะ
โอ้ยมาข้างไปเถอะนะ
รถใครนะ อืม
มาข้างไปจอดเถอะ คือเนี่ยบอลนูนน่ะ
อืม
มันละตรง เรื่องมันเตือนเราเตียบเตือนเลยยังมันเตือนเลย
เมนหอยมันต่ำถ้ารถสูงไม่เป็นไรเนาะ รถสูง ผ่านได้ตลอด รถโหลดต่ำก็หมดสิทธิ์
ไม่พอได้เปล่าอีก
อ๋อ แสดงว่ามันขึ้นมาทุกเวลาเนาะมันไม่ได้ลดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
เตือบเลย
น้ำมันน้ำมันอยู่ปัทายังไม่ลงมาอยู่นี่
เออ โอ้อยู่ประทายอีกเนาะมันมีอีก
มา
ก้อนหนึ่งมาเหอะมาอยู่ที่ประทาย
สุรินทร์ก็กำลังลงมานี่สุรินทร์
ครับ
ไหลแรงเลย
อืม เออ
นักวางเริ่ม
ไป เอ้าเห็นเมื่อกี้เอง อืม ครับขอบคุณมากมายสำหรับน้ำจิตน้ำใจข้างก็มองเล็งเห็นความสำคัญในการสัญจรไปมาเนาะอย่าแบบนี้แหละ โอ้
มันท่วมหนักนี้ได้ได้ซื้อเรือเลย
ครับ นั่นน่ะสิ <laughs> เรือข้ามไปข้ามมานะ
ต้องแบน
เอ้าใครโทรมาอีก
ให้นายกซื้อถ้ามันท่วมหนักกว่านี้
อืม
ของผมไม่เคยเปิดเสียง
เหรอ <laughs> นั่น
ฮัลโหล ฮัลโหล
ลองดูสิช่วยจับพี่แม็กหน่อย
ว่างไหมนี่
มืออันเดียวขอโทษทีเด้อ
เอาเอากระสอบทรายวางตรงสะพานให้เขาขึ้นฟุตบาทได้นี่กำลังตักทรายอยู่
คงไม่ได้ โอเค อาจจะไม่สะดวกพี่แม็ก
เออ
นี่
เออเอามาด้วยนี่นี่พี่กำลังกำลังตักทรายอยู่อยู่ตรงสะพานเนี่ยตัก
ครับ โอเค
ใส่ฟุตบาทให้เขาให้เป็นสะพานขึ้นง่ายนะให้เขาขึ้นบนฟุตบาทได้อะ มามาถ่ายรูปลงเฟซหน่อยหน่อยนี่ถ่ายทั่วทั่วโลกเนี่ยมันดาริ่งมณีสีทอง
ครับรถผ่านมา โอเค
เออขับรถดับเพลิงด้วยได้ถ่ายรูปด้วย
<laughs> รถใครน่ะ
เดี๋ยวให้ปอพมารถดับเพลิงจะมา
อ๋อนี่รถใครเนี่ย
ปอตำบลจะมาด้วย
อ๋อ ขอบคุณมากสำหรับท่านรองที่ดูแล ในส่วนนี้ให้พี่น้องประชาชนได้
ใครมีกระสอบให้เอามาด้วยบริจาคหน่อย
ครับโอเคเราไป
ใครมีกระสอบเนี่ย
เหมือนฝนจะตกนะพี่แม็กเนาะฝนจะมาแล้วแน่แน่นอนเลยดูลักษณะ
หลายรอบ
เออ อืม ดีจัง
ฝนปีนี้ไม่ค่อยแรงนะ
แต่น้ำมาเยอะเนาะ
เยอะ
อืมฝนไม่ค่อยเยอะแต่น้ำมาเยอะจริงๆแล้วมาตั้งแต่กันยาด้วยเนาะเอ้ยสิงหาเนาะ สิงหากันยากันยาก็ตลอด ไปแล้วพี่น้องเอา อ่าทรายบรรจุถุง ก่อนโอ้น้ำทั้งนั้นเลย อืม อืมท่วมหมดดีตอนนี้ไม่มีข้าว แต่พี่นีเขาก็มาเหมือนกันนั่นน่ะ <laughs> นู่นน่ะเสื้อแดงนู่นน่ะ อืม ไปนู่นก่อนก็ได้ น่าพี่นีมาแล้ว
พอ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 ไงนะพี่
จ้า
นี่คือตัวเรนได้งง
เออ
เรนเรน
โอ้ไปโดนไงทีนี้อัพเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอานี่เอานี่ก่อนเดี๋ยว
เอ๊ะ เอามันได้สิ
เดี๋ยวด่านนี้มึงพอ
มาช่วยอย่างไรม้วนไหน
ใช่
ช่วยกันเออ
พี่นีเก่งมากเลย
ม้วนไหนจ้องดิดับเลยนะ
อ่าพี่กุ้งเขาก็มาด้วย
เอ๊ะขับเอง
บัด
เอ๊ะขับขับเอง หมด จบ
โอ้ เออดีมากดีมาก
ดีมากเลยเนาะขอบคุณอย่างยิ่งทีเดียว
อืม
พี่น้องเราร่วมด้วยช่วย
พอพอไปอีก
อืม
ยิ่งไล่แต่ตะดะสมาไอ้กู้มา
แม่น
เอาเล่นก็ขับขับ ขับไปเลยนี่ ไม่หน่อย
กรมตรง
อืม
ไหนต้องว่ามอจุดมอเดนูไอ้พับจำบานได้พับพับจ้อง
ตัวบ้าน
พับจ้อง พับพับจ้อง
โอ้ดามือจ้องเลยบารีบรีบมีมาบ้านเลยนะ
ต้องช่วยกันแบบนี้แหละพี่น้องจ๋า
น้องบ้าค่ะ
พี่จะไปไหนน่ะ อ๋อเหรอไปได้มันไม่มันยัง
ได้แล้วเนาะ
ไปได้ไปไปท่าตูมเนาะ
จ้า
เนี่ยดูพี่น้องช่วยเอาสำหรับเผื่อมอไซค์อยากจะผ่านก็
อันนู้นกินข้าวไอ้หนู เออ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 
จะก็เลย
ดีแล้วจ้า
แบบด้วยเจตนาดีเนาะพี่สาวเนาะ
จ้าหมด
โชคดีเด้อ
จ้า
ค่ะโชคดีมีความสุข จ้า
แน่จ้าอยู่ช่องความยก
สอบสายพูดดิติดอยู่เตะต้อง นี่นี่
นี่อันนี้เด็กก็ไว้ยศนี่คือลองเนาะ
นี่พับพับจบพับจบ เดี๋ยวเตะไปเลย
ค่อยๆขับเด้อ อืมไปได้ไหมไปได้น่ะ
บ้าน
เออมันมันท่อมันสูงน่าโอเค
เฮ้ยพับ
นี่แหละการเดินทางสัญจรไปมาพี่น้องครับ ก็จะ
ข้างนอกเวียนเวียนบอลเรดจ่อย
เอ๊
ข้างนอกข้าว
ต้องเธอไอ้หมดเตียนเต้นี่
เออกระสอบไม่พอเนาะ
ไม่พอคือเตาพยาการไปอยู่หมู่
อืม
ยิงดะโอเรสในเลยแต่มี
ครับ
ได้ไปดูในรถไฟพัน
บาโยมไปบาดูไป
ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่ง
พี่กุ้งไปไหนแล้วจะเออ
ดลิงดลิงรอยยิงเปล่ากระสอบไฟ
เดี๋ยวนี่แหละครับอยู่นี่แหละเป็นเพื่อนกับพี่นีอยู่นี่แหละ
นี่น้ำได้
พี่อยู่นี่ก่อนเนาะ
เออเราตรามไปยืนของไทยยืนของเตอร์ผาตุ้ม
ฮะ
เราต้องไปยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงก็ได้เดี๋ยว
อ๋อ
เอ๊ะใครบ้านต้องยาไปเงินใคร
ช่วย นี่เราสุดที่เราบ้าหมดเธอปะเวนนะ
นกกระตะมุนเท่า ทั้งหมู่บ้านมันเดี๋ยวลิงเอาก่อน
จ้า มาสิกุ้งกุ้งมาดูสิ
แอบข้างแอบข้างนู้นแอบข้างแอบข้างเลยแอบข้างโน้นนะ
มา
มันเต้านายโยไม่เลยเจ้าแบนะ
เป็นมากแบบ
ไปได้ไหม โอเค
ได้
ได้ ไป ไปได้ระวังนะครับดีๆ ท่านรองไปเอากระดาษถุงสายมาอีกเนาะ ดีจังเลยพี่น้องเรา จำแม่นี่ใช่ไหม
จ้ะ
ไอ้ตรงบ้านเอ่อพ่อขาวแม่กวนอ่ะ ปีนี้น่ะปรากฏว่าแกไปทำจนแบบสามารถแบบน้ำไม่ขังเลยอ่ะ
แถวบ้านเรานะ
ใช่แกแล้วแกไปปรับ
ก็หนูเฮยยังก็ได้ทำค่อยทำ
ก็ชื่นชมเขาเนาะคือทำคือทำเนาะก็ดีใจมากมาย
เพราะว่า เขาน่ะ
อืม
ทุ่มเท
ใช
เหมือน่ยายเจอคือทุ่มเทนะ
อืมรถใครนี่
รถอีท
ฮะ
วาง
เหรอ อืมเอาเหรอเขาไปไหนเขาน่ะ
ได้เที่ยว
เหรอ
ไปได้
เออรถมาแล้วสองคันพี่น้องนี่แหละการสัญจรก็จะเป็นลักษณะนี้
รถยูเนียเศร้านะ
ไปได้ครับไปได้
ให้รถกระบะ
ได้ได้มันก็ไม่ได้สูง อ่ามากน่าจะโอเค
คือ เกิดบ้าน
ครับนั่นแหละ การสัญจรก็จะ อาศัยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะ
รถจิ๋วเด็กเหี้ย
มันจะลึกตรงนั้นนิดหนึ่ง แต่แต่ว่าปีนี้น้ำยังไม่ถึงปีที่แล้วเนาะปีที่แล้ว
เออที่แล้วมันเยอะเยอะมาก
ปีปีที่แล้วก็ รถใหญ่จนไม่สามารถผ่านได้น่ะแต่ปีนี้ อ่ามันยังอยู่
แต่มามามาทีละสเต็ปเดียวไม่ได้มาพรึบเหมือนปีที่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ ปีที่แล้วมันมาเร่งแบบมา
แม่นายลอง
มาแบบเหมือนเหมือนมันไม่ได้ตั้งตัวมาแรงอ่ะมาเร็ว
ปีที่แล้วมันมาแรงมันมาเร็วมามาเร็วทีเดียวเลย
ครับ ทีนี้พอพอปีนี้มันค่อยๆมา
กี่รวด กี่รวดเจ้ารถเรีย
อ่าใช่มันค่อยๆมา อืม
โอ้ยเบาๆหน่อยก็ได้พี่
อืมเนาะ ขับเร็วแท้
มือสั่นมือสั่น
น้องไปจะไปดูสิ
ไม่เกรงใจเขาเลยอ่ะ
เขามีธุระหรือเขามีอะไรเร่งด่วนอืม
ดูดู
เนาะ
จริงๆมันค่อยๆไป
ใช่ คือ
บาป
เราจะรีบไปไหนหรือเปล่าแล้วก็ถึงจะรีบมัน มันก็ไม่น่าเนาะมือเตาสัน
ใส่ไม่ดีอ่ะ
อืม
อันนี้มาเกี้ย
เกียร์เยอะนี่เนาะ อืม อืม ตัวนานเนาะ
นี่เออ อันนี้เจ้านานี่
จะไปไหน
ไม่ใช่เจ้านา
ไปไหน
ตลาดนัด
อ๋อเออใช่นี่สิบเก้าตลาดนัด ที่สิบเก้าเนาะ
วันนี้ที่สิบเก้า
อ๋อ
อันเมื่อกี้มันกล้าเนาะ
เออกล้ามานี่มา
เฮ้ยฮักเฮ้ยเจ้าเจ้าเฮียนเสียงได้
นี่มาลูก
ไม่จะเสียงเนี่ย เสียงเสียงไม่ได้เนาะบางเพราะว่า
ใช่ อืม
ถ้าเสียมันไม่ใช่สบาทสองบาทเนาะ
ใช่มันเยอะกว่าน่ะ อ๋อ อืม เนี่ยเนี่ยรถเขาสูงมันก็ไปได้อยู่
เออรถเกณฑ์สู้คุณรถบานบุบเลยว่ะ
อืมเนาะ เส้นนี้เส้นหลักจริงๆรถต้องใช้สัญจรไปมาแบบตลอดเลยเนาะ
ใช่ แม่แล้วน้อง
เออปีที่แล้วยังระดับ
ลึกอยู่ลึกอยู่ ก็ไงวันที่หนูมาล้างรถนะพี่เมียนมันอยู่อยู่นี่น่ะหนูก็นั่งล้างอยู่วันที่หนูนั่งล้าง
ระดับ อืม บอก จ่ายจำได้ตอนนั้นเนาะ
เดี๋ยวอันนี้ดูเนี่ยมันท่วมฟุตบาทแล้วอ่ะ
ใช่มาวันนี้เยอะเลย
ท่วมแล้วมันไหลผ่านแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อเมื่อวานยังไม่ท่วมเลยนะมาล้างเหมือนกัน
เหรอแต่วันนี้มันมาเยอะเลยเนาะ
คืนฝนมันตก ดูสิมันจะเหาะอ่ะ
อืม อย่าบอกให้มันมาได้ไหมรถใครอ่ะ
โอ้ดู
มาแล้วน่ะ
จะไปได้ไหมลูก นักเรียน แอบแอบแอบฟุตบาทดิฟุตบาทได้อยู่
มาทางนี้ใครน่ะเด็กนักเรียนเหรอ
มันเด้งมันเด้ง
ลูกหลานใครอ่ะ
มันมาล้างรถเงิน
มันจะเรียนมันคืออะไรมันน้ำอะไรของมันอ่ะ มันจะไปเนี่ย
เออบอกพวกเจ๊
เออรถมันสูงมันได้สูง อืม อ๋อ อ๋อรถบรรทุกของบ้านไปไป อืมมันโอเคไปได้อยู่ อืม มันจะไปถ่ายรูปไอ้พวกนั้นอ่ะ ต้องขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ตอนนี้อยู่ที่สะพานห้วยระวีกับแม่นีช่วงนี้ก็คือ สถานการณ์ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ รถ เล็กเล็กเกินก็ไม่สามารถผ่านได้เนาะนะครับ ที่ ขอขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับได้เจอกันใหม่นะครับ ใช่ สวัสดีครับ